ยิงลมคมกริบ by ยูกิชาลอต สวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งคนนะ อันที่แน่ๆก็ต้องไป แฮชติดแรง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับ มา มาฝึกซ้อม
My ultimate's ready.
กันนะขอปรับกราฟิกกัน
My ultimate's ready.
วิดีโอคุณภาพกราฟิกต่ำต่ำต่ำ ต่ำ โอเค ลื่นขึ้นเยอะ ยิงลมคมกริบ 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 ไม่เด้อได้หนึ่ง ก็ต้องฝึกไปนะวอร์มมือตอนเช้าเพิ่งตื่น อาจจะไม่มีสมาธิเท่าไหร่ ได้ห้าตัวเองฮะ มามามาไปกันต่อไปกันต่อ เราค่อย ไปทีละตัวแบบนี้ ประมาณ เลยรู้สึกเหมือนเลยเลยไปนิดนึงนะ 4.6 เอ้ย 0.46 ดีกว่า พอดีแล้วพอดีแล้ว คิดว่าพอดีนะ ไม่เร็วไปไม่ช้าไป เดี๋ยวต่อไปเราไปที่เดธแมทกันดีกว่า ไปเดธแมทสักตา ต้องฝึกหลายปืนหน่อย แล้วก็สลับปืนไปนิดนึง อันนี้ก็ฝึกฟิกดีกว่า ฟิกไปเรื่อยๆ มา ค่อยๆฝึกไป ค่อยฝึกค่อยฝึก ตึงตึกตึงตึกตึง แล้วก็มาฝึกตอนนี้ต่อ วันนี้ไปที่เดธแมทกันเลยดีกว่า เดธแมท
Match found.
แมทพาว โผล่เหรอ เล่นได้เป็นดิสโลอีกแล้ว แต่มันก็ไม่มีผลอะไรกับเดธแมทหรอก โผล่ ไอ้มุกเหรอ โอ้ น่าจะสูสีทั้งแบบเลยเนี่ย มีคนแปลกแยกมาประมาณ2คนเหรอ มีคนแปลกแยกมา2คน เวลสูง2คนกับเวลปานกลางเลยนะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียง โอ้โห โอ้โห อะไรมันรุนแรงขนาดนั้น มาค่อยๆค่อยๆดู โดน โอ้โห ไซเบอร์นี่มันเล่นเชอริฟเก่งจริง
Breathe. Then commit.
ไป วีและคอมเมน
Fight!
Good luck.
โอ้ย
Target down.
โดน โดน โอ้โห โดนตัวโซว่าไป โอ้โห 2นัด ต้องแจกจ่ายนัดที่3แล้วมั้ง อ๋อ ได้หนึ่งได้หนึ่งอยู่เลย โซว่าไป7-8แล้วนะ ต้องเล่นเพลย์เซฟหน่อย ได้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  ได้ 2 โอ้โห เวเลเวเล ซาโตรุชัน รอมันเก็บรอมันเก็บ มามามา โอ้โห เก็บไปได้ไงดิ เราก็3 คิวแล้วอ่ะ โอ้ย ยอน พยายามประคองให้มัน ได้เรื่อยๆนะ โห อะไรเยอะขนาดนั้น โดน รอกันรอกัน โห โห โดนไป2คิว โห โอ้ 5 คิว โอ้โห โห มีแต่ตัวเก่งๆตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย
Dominating.
โหแอตตา24โทว่า24มันอาจจะกุดหยิดต้องยูยินหน่อยแหละ โดน โอ้ย ไปดูนะเสียงมันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาไหม ออก
10 kills remaining.
10 kill remaining โห อาจจะงุนงิดงุนงิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
Five kills remaining.
โอ้โห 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 โอเวอเรเตอร์ โอ้เหลือ2 คิว one kill
One kill remaining.
โอ้ เก่งแท้ สวัสดีครับสวัสดีครับสองคนด้วยนะ เก่งแท้เก่งแท้ ใจจัดสวิเพย์สักรอบดิ ทำไมเนี่ยวนไปตั้ง2-3รอบอะเดี๋ยวเก่งขึ้นแหละ แล้วก็พอซื้อวิธีเสร็จใช่ไหมพอแพ้อีกเข้าฝึกซ้อม พอทีวีเพย์ แพ้เสร็จเข้าฝึกซ้อมต่อไปก็เดธแมทสวิเพย์ฝึกซ้อม เดธแมทสวิเพย์ฝึกซ้อมไปเรื่อยๆ
Match found.
มันต้องเอาฝีมือคืนมาดิ ดูเอลลิช
Enough training. It's time.
โอเค โอเค อีโซอีโซ เอาแล้วคุยกันได้นะเอาแล้วคุยกันได้ อีโซนี่แหละของดีป่ะเริ่มเลยดีกว่าที่จริงผมเป็นเมนไว้นะ แต่อีโซไม่เป็นไรหรอก ดูฝั่งตรงข้ามก็มีอีโซหนึ่งตัวเหมือนกันเวเลด้วยนะ พอดีครับว่า เสียงดังหน่อยเลย
We will not withdraw until their Radianite is ours.
ไปกันไปกัน เราขอเปิดกลางดีกว่า
Focusing.
Reloading.
Enemy spotted mid. Reloading.
เป็นลิสฟอร์เทส มิ
Enemy spotted mid. Hawk out. Blinded.
โอ้โห มีการปล่อยแฟลชที่โคตรแสบตา
Hawk out.
ได้ได้ได้
One enemy remaining.
ไปไปไป
Not ready yet.
ชนะโว้ยชนะไปหนึ่ง เลไปหน่อย
Hold your celebration. We're not done yet.
เดี๋ยวปล่อยหน้าที่กลางเป็นคนจัดการเองนะ เดี๋ยวนะพื้นที่กลางเป็นคนจัดการเอง
Focusing.
โอ้ย เวเลมาจากไหน
Barrier created.
Spike planted.
Enemy Reloading.
โอ้ โดนเละเลยนะเนี่ย โอ้ยเสกโคตรเก่ง
Opponent killed. My ultimate is ready.
เสกโคตรเก่ง
Your duty is not.
One enemy remaining.
Thank you.
Last player standing.
โอ้
No more to oppose us.
good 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 ได้วันได้วัน
I must kill my reflection. It's the only way forward.
ได้วัน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
Ready.
Ready
Making. Show me a target.
One enemy remaining.
Hawk out!
โอ้
Blinded.
โอดินเหรอ เขียนโอดินชัวร์
Last round before the switch.
เขียนโอดินใช่ไหม
Don't save anything. Last chance to use our stuff.
ไป จัดให้หมดจัดให้หมด
Continue to overwhelm them.
Show me a target. Breaking them. Stopping fire.
โอ้
Enemy spotted mid.
โอ้ย
It's you and me.
I've got your
โอ้โซว่าโดนโซว่าโดน
Last player standing.
โดนไปแค่3-1
Switching sides.
We move as a unit, okay? Last thing I need is some hero messing things up.
เราจะเล่นแบบถอดสมองเล่นนะทุกคน <laughs> อย่าคิดมากอย่าคิดมาก อย่าคิดมากดีกว่า
Every choice matters.
Every choice matters.
Focusing.
Taken out.
ค่อยๆไปนะเพราะว่า
Spike planted.
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
โดนโดนโดน
It is over.
Match point.
If we go easy on them, they will never learn.
<laughs> ไม่ เอาไม่เอา FPS ของไซเลนต่ำก็ว่าทำไม มัน ดูมันไม่ลื่นเลย
Focusing. Neutralized.
Neutralized
Wall raised.
เวเลเวเล
Scanning ahead.
โซว่า ไลน์อัพสวยมาก
One enemy remaining.
โซว่าไลน์อัพสวยมาก โอ้
It is done.
โซว่า โคตรโหด
Defenders win.
Now to mend what we have broken.
โซว่าโหดมาก อีโชที่เป็นค่าได้แค่สองตัว36แล้วเวล36แล้ว มาฝึกต่อดีกว่า